ครับ
ต้มปลานิล
อะไรนะครับอะไรกันวะ เอาเก็บ
เฮ็ดหยังนี่ครับเชฟ
ต้มปลา
ต้มปลา
ต้มปลาเขื่อน
ต้มปลาเกลือต้มมัน
ต้มปลานิ่น ต้มปลานิ่นบางพระ
ต้มปลาอ่างปลาอ่าง
ปลาอ่างปลาอ่าง
มา
ปลาอ่างไม่งงปลาอ่างปลา
ปลาอ่าง ปลาอ่างบางพระ
ขากลับเขาขึ้นขี่มาเท่าไหร่เนี่ยขากลับเขา ร้อย
ใส่หยังแหน่นี่
กุญแจแล้วรถเราสอง
เครื่องเคียงเราก็มีหยังอะพริก
คิ้วโหดเว้ย
หัวหอมตะไคร้ใบมะกรูด
มีเดี๋ยวคิ้วแบบ
ปรุงรสดีแหน่จักหน่อย
มันได้แค่นี้
นี่
หมดแล้ว
นี่ จุ่ม นี่แหละ ยุคประหยัด
ก็ยินดี
โอ้ตกหลุมตกหลุมบางนั่นนึกว่าไปหน้าลุกไปล่ะ
โอ้ เติร์กเลยแม่ง ไอ้หำกูตับตัวนึงเลย
ยุคประหยัดนี่อันนี้มีหัวหอม
เออลงมาเจอหลุมมันได้พอดีเลย
เอ้ยสตาร์ทเลย นั่นแหละ
นี่เดี๋ยวต้มให้เดือดๆนะครับ
ฮะขี่ตามหลิวแล้ว
ต้มให้เดือดๆแล้วก็คั่วปลามา
หลิวก็ตกแล้ว
ร้อนว่ะ
คั่วปลามาลงแล้วก็ปรุงนะบัด
ไม่มาชั้นตะเตียนมา
ควรไงกลมเลยนะครับพี่น้อง
บอกมาชั้นตะเตียนนี่
โอ้เฉยไม่มีน้ำเลยนะ
นี่
นี่
นี่เหรอ
นี่ โอ้
มีที่ห้า
น้ำกำลังเดือด
ไม่เยอะหรอกแต่
ควรไงกลุ่มเลย
พอเล่นได้อยู่
ควรเชฟเฮา
ฝนตกตกนี้ยิ่งมีน้ำ
พี่อามนะครับเป็นเชฟมื้อนี้ ต้มปลาอ่าง
มีไม่เยอะมันยังพอเอาตีนแช่มันจะมีไอ้อ่างข้างล่างนะนั่นแหละตรงนั้น
นี่น้ำกำลังสิเดือด
ต้องเดินขึ้นไปถึงจะมีน้ำข้างบนนู้นน่ะ
เดี๋ยวคั่วปลาได้ใบ
มันก็กาก
มีกี่ชั้นแล้วพี่7
หยังมัน
ชั้นปะ
สามสามสี่
ยังใส่
ได้เอาพริกมาใส่อีก
ขากลับมันไม่คิดเป็นโมเนี่ย
ฮะ
ต้องมีหูกูไม่คิดเลยว่าขากลับเนี่ย
นี่ลูกเดียวลูกไอ้ ลูกไอ้น้อย
นี่ครับน้ำเดือดแล้ว
ไม่รู้ว่าขี่มันกินได้ปะ บอกเขาว่าถอดเก็บเฉยๆไม่ต้องถอด
น้ำเดือดแล้ว คั่วปลาอันนั้นสิคั่วปลานึง เดี๋ยวไปคั่วปลาคั่วแล้วเอามาลงต้ม
เบิ่งขี้ป้า
แซ่บ
ปลาธรรมชาตินะขี่มันไหนเสียบเนี่ย กินขี้วะครับ
มันสิขม
กินขี้วะครับกินขี้วะครับ กินขี้วะครับ
ถอดเกล็ดแล้วนี่เนาะ
นี่มันคมมันมีดำเดือด มีดำ
ไม่เอาเขาไม่รู้
เครื่องมีดำเลย
ไอ้น้อยส่งให้
คั่วใส่อู้ เลย
ดูใส่เนาวะ
เอาไปกินก่อน
อู้มีไข่เอาวะ
อืม
นี่มันวิ่งพักไปเป็นประจำเด้
ขี้
บี้แตกเถี่ยผมว่าเขียวบึม
นั่น
บี้แตกแท้ๆเลย
กินหยังวะน่ะ กินในหญ้าบ่วะเฮ้ยบ่แม่นของไข่ เขียวหลอนนี่วะ
เอาไปกินก่อน
ไข่ก็มี
เดี๋ยวยูเปิดเขาไปกินตามเลย
โอ้ตัวนี้ก็มีไข่ว่ะ โอ้
ไก่ ปลาข้าก็ได้ปลา
กูไม่กินหรอก
มันมีกินเนาะ
แต่หมกได้อยู่หมกขี้ใส่ไข่นี่
ลูกพี่ที่ทำมันนั่นแหละ
ซับตอนบ่ครับ
บ่ไอ้ต้มเป็นตัวเลยสู้ได้
โอ้ต้มเป็นโตเลย
เมื่อวานนี้ไม่ใช่เหรอ
บ่ต้องสับ
ล่างต้มเป็นโตเลยเนาะ นี่
เน้นโทรศัพท์เต็มเนาะ
โอ้ลงหมดโตเลยครับ นี่
เอามันตัวเลยบอก
นี่
อ๋อสูตรนั่นน่ะ
นี่โอ้ดินสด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 
แห้ง
สด
ดินมา
ไหน
โอ้
ดินสดสด
สดสดนี่อะไรเลือดเลือดมาเลือดตัวเอง
ยืดนิ้วผมนี่
สดสด โอ้ดิน ต้มหมดโต
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
แซ่บ
ไปยังไปแล้ว
ยัง
ๆร้อนๆครับ
น้ำไทยบิดนี้โอ้
กำลังเดือดเลยตอนนี้ครับผม
ได้คลิปนะพูด
อ้วนไปอ้วนไป ว่ามีจังหวะที่แซงอ้วนไปอ้วน
ปลากำลังเดือดเลย
แซงเขา
โอ้แซ่บๆครับผมต้มยำปลานิล
นี่เลย
ไป
ต้มแซ่บต้มอีสานเฮาครับ เชฟอาร์ม
ต้องไปแบบ
แซ่บๆครับพี่น้องมาเด้อโอ้ โอ้เนื้อกำลังบีบีเลย
นี่เดี๋ยวชิมมกขี่ปลา
เนาะ
กับ
มกว่ะ
นะ ใส่กับนั่นแหละกับไข่ปลา
สั่งหมูสาวกันปะ
คือสิหลายเมนูเด้เนาะ
สุดยอดเลยระดับเชฟน่าช่วยเก่าโบตาย
กิโลนึงไม่ดำ
380 โลวัน เดียวเลย
อ้วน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  เดี๋ยว
ครับแซ่บๆต้มปลา
อีตู้ไปเลยหน้าบ้านพี่เบิ้มเหมือนอีตู้
ครับโอ้
ท้องมันหลุดว่ะ
นี่บ่เป็นหยัง
นี่ตรงท้อง
โอ้ จุกๆนี่ ปลานิลโอ้ตัวแบบใหญ่
นั่น
<laughs>
อันนี้เจ้าแก่กันบริษัทนี่เห็นปะ
ไปแกงดูดิ
โอ้
เหลือโมโพรวมไงวะ
เต็มจานเลย
เต็มหมดเลยไม่ได้ปะ
ต้มยำปลานิล
ล้างไง
ต้มแซ่บๆ โอ้
ย้ายออกมาแล้ว
อู้ เนื้อมึงเนาะ เนื้อเนาะ
ยังสปรินต์ไม่ได้เต็มร้อยไหม มันยังเสียวๆ อยู่
เนื้อแบบสดๆ อะ แตก
ถ้าย้ายมาก็ไม่ต้องคิดค่าล้าง ก็ล้าง
เป็นท่อนเป็นท่อนอะ
ให้หน่อย ก็ฟรีไปเลย
แต่เขาบอกว่าปีหน้าให้ไป
เขาล้างในตัวอยู่แล้ว ย้ายเขาล้าง
ปีแล้วเนี่ย ผ่าวันนี้เรากลับไปติด แต่ก็ยังเสียวๆ
ใส่ผักไทยอีก
ไม่ล้างเอง
หอมๆ
ลืมใส่ใส่ทีหลัง
แม่เขาบอก
บ่เป็นหยัง หอมคือเก่า
มา
ฮะ
ล้างแอร์บ่เนี่ย
ล้าง
ฮะ
ล้างมื้อใด
มื้อเดี๋ยวตามทางก่อน
มื้ออื่นกูอยู่เด้ เอ้ย ไกลอยู่
โอเค โอ้ เนื้อพร้อม เชฟเฮาครับ